ย้ายไปไหนดีกับ สิบ ประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลก จากกระแสในโซเชียลมีเดียที่คนรุ่นใหม่เกิดประเด็นการชักชวนกันย้ายไปอยู่ต่างประเทศ โดยการสร้างกรุ๊ปในกลุ่ม เฟซบุ๊ก ชื่อ ย้ายประเทศกันเถอะ อีกทั้งภายในกลุ่มยังมีคนไทยที่อาศัยในต่างประเทศ เข้ามาให้คำแนะนำกันเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่นั้นพูดถึงโอกาสในการทำงานและการใช้ชีวิต ทำให้สมาชิกภายในกลุ่มศึกษาการย้ายประเทศอย่างเป็นจริงเป็นจัง ว่าแต่ละประเทศมีข้อดีข้อเสียอย่างไร เป็นเหตุผลเพื่ออนาคตและคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า จะมีประเทศอะไรบ้างที่น่าอยู่ โดยศึกษาได้จาก Best Country Ranking สองพันยี่สิบเอ็ด สิบ เนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ ประตูสู่ยุโรปตะวันตก เป็นประเทศที่เปิดเสรีทางการค้าและการลงทุนแก่ต่างชาติ สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ มีเมืองหลวงอย่างกรุงอัมสเตอร์ดัม ถือว่าเป็นเมืองที่เป็นมิตร มีเสน่ห์แบบที่เมืองอื่นไม่มี ทั้งคลองเล็กคลองน้อย ตัดกับถนนเส้นต่างๆ รวมไปถึงจักรยานที่เป็นยานพาหนะหลักของคนที่นี่ เก้า สวีเดน สวีเดนตั้งอยู่บนคาบสมุทรสแกนดิเนเวียในยุโรปเหนือ เป็นประเทศที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และเสียงดนตรี โครงสร้างทางสังคมเน้นที่ความเท่าเทียมกันทางสังคม ที่สร้างขึ้นในระบบการศึกษา โดยเริ่มตั้งแต่อนุบาล มีความโน้มเอียงในทางเสรีนิยม ประชากรมีคุณภาพชีวิตที่ดี แปด อังกฤษ สหราชอาณาจักร เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสูง ที่มีอิทธิพลทางเศรษฐกิจ การเมือง วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมในระดับสากล แต่ละปีมีคนไทยจำนวนไม่น้อยที่เดินทางไปท่องเที่ยว ช้อปปิ้งสินค้าแฟชั่นระดับโลก ตลอดจนยังเป็นจุดหมายทางการศึกษาขั้นสูงในฝันของใครหลายๆคน เจ็ด นิวซีแลนด์ ประเทศนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่เป็นเกาะหลายๆเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ มีเสถียรภาพ มีความมั่นคงทั้งทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม ประเทศนิวซีแลนด์เป็นประเทศหนึ่งที่มีการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวมักเป็นการท่องเที่ยวชมธรรมชาติที่หลากหลาย ได้แก่ ถ้ำ น้ำตก ธารน้ำแข็ง น้ำพุร้อน ฟาร์ม เป็นต้น หก สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศในอเมริกาเหนือที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจ เป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรมทั่วโลก อีกทั้งประเทศนี้เต็มไปด้วยความน่าสนใจของทั้งสถานที่ท่องเที่ยว และวิถีชีวิตของผู้คน มีเมืองใหญ่มากมายที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็น นิวยอร์ก ซานฟรานซิสโก ลอสแอนเจลิส ลาสเวกัส ชิคาโก ฮาวาย ห้า ออสเตรเลีย ประเทศออสเตรเลียมีภูมิประเทศที่สวยงาม ผู้คนที่นี่ยังมีความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมสูง และมีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่หลากหลาย มีสวัสดิการสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ การสาธารณสุขให้กับประชาชนทั้งในภาครัฐและเอกชนได้เป็นอย่างดี สี่ สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีอันดับต้นๆของโลก มีสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่สวยงาม มีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ดีมาก เป็นประเทศที่มีการทุจริตน้อยที่สุดในโลก และยังเป็นที่ตั้งขององค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น สาม เยอรมนี เยอรมนีเป็นประเทศที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในยุโรป และเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจแห่งภาคพื้นทวีปยุโรป เป็นประเทศที่เต็มไปด้วยความงดงามแห่งสถาปัตยกรรม ประวัติศาสตร์ และธรรมชาติที่ชวนหลงใหล ซึ่งในแต่ละเมืองต่างล้วนมีเสน่ห์น่าค้นหาแตกต่างกันไป สอง ญี่ปุ่น เป็นประเทศที่โดดเด่นมากที่สุดทางด้านนวัตกรรมที่ล้ำหน้า มีสถานที่ท่องเที่ยวและศิลปวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ มีสภาพแวดล้อมที่ยังอุดมสมบูรณ์และบริสุทธิ์อยู่มาก หนึ่ง แคนาดา ประเทศที่มีอาณาเขตอยู่ถึง สองในห้า ของทวีปอเมริกาเหนือ และมีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลก อุดมด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์และอากาศที่เย็นสบาย ด้วยเพราะประเทศนี้มีพื้นที่กว้างใหญ่ จึงทำให้มีแหล่งท่องเที่ยวให้ได้ผจญภัยหลากหลาย